คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับ ใกล้ๆวันออก 16 พฤศจิกายน รัฐบาลไทย มาฝากกันครับเด่นบนโค้งสุดท้าย สถิติ 10 งวดครับ แต่อาจารย์ใช้กระดาษ A4 1 แผ่น จะได้ใช้ประมาณ 6 งวดนะครับ เราย้อนได้ 10 งวด แต่จะคำนวณกันสัก 6 งวดพอละ ถอยหลัง 1 2 3 4 5 6 6 งวดครับ งวดแรกเริ่มต้น 1 สิงหาคม เฟ้นหา 16 สิงหาคม เราใช้แค่หน่วยล่างครับ บวก 261 คงที่ เฟ้นหาเด่นบนครับ หน่วยล่างใช้หน่วยล่างนะ บวก 261 เอาลองดูครับ งวดแรก 2 เด่นล่างไอ้หน่วยล่างเลข 2 นะครับ บวก 2 เป็น 4 เดินหน้า 6 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 1 ได้ 1 401 ครับ ออก 811 งวดต่อมา 811 นี่นะครับ 811 1 ครับ เป็นตัวที่เข้า 2 ตัวบน ต่อมาครับ หน่วยล่างเลข 8 บวก 2 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 0 6 7 1 กันยายนออก 997 7 ครับ เข้าตำแหน่งหน่วยบน โอเคครับ 2 งวดผ่าน งวดที่ 3 ครับ 8 บวก 2 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 6 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 0 6 7 16 กันยายนครับ 57 7 ครับ เข้าตำแหน่งหน่วยบน โอ้ขอโทษครับ ไม่ 57 นะครับ 083 083 เป็นเลข 0 ครับ เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อมาครับหลักหน่วยล่างเลข 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 6 เป็น 15 ได้เลข 5 5 บวก 1 เป็น 6 9 5 6 ครับ ออก 8 9 3 9 เข้าตำแหน่ง 10 บน ต่อไปครับ เราจะได้เป็น 9 บวก 2 เป็น 11 ได้เลข 1 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 178 ครับ ออก 0 5 1 1 เข้าตำแหน่งหน่วยบน วันนี้ครับ 8 บวก 2 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 1 เป็น 7 0 6 7 ออกอะไรครับ 404 0 เข้าตำแหน่ง 10 บน เรียบร้อยครับ มาถึงงวดที่จะถึงแล้ว ยังไม่ผิดพลาดเลยนะ หลักหน่วยล่างเลข 0 ครับ บวก 2 ได้ 2 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 2 8 9 ครับ โค้งสุดท้ายเด่นบนครับ งวดนี้เราได้เลข 2 เลข 8 เลข 9 รอผลนะครับ ลองไปจับคู่ไปคัดเฟ้นดูนะครับกับชุด 3 ตัวบนตรงทำไปแล้ว หรือวินกระทบชนร้อยสูตรก็เรียบร้อยแล้วครับลองหลายๆสูตรมาประกอบกันดูนะครับ 16 พฤศจิกายนครับได้เลข 2 เลข 8 เลข 9 ครับโค้งสุดท้ายเด่นบน สถิติ10 งวดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย